La se eleva. La juega hacia adelante. Va izquierda. Golpea. ¡Ay!
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูวันนี้เรามารีวิวแบ็กที่เข้ามาใหม่เป็น epic ใหม่ Zanetti นะครับโดย Zanetti ร่างนี้จะเป็นแบ็กเกมรุกนะครับที่มาในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะตามจริงเขาเป็นแบ็กขวานะแต่พี่โคมาตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วเป็นแบ็กเกมรุกด้วยนะ บูทที่แนะนำผมแนะนำว่าใส่เป็นบูทเดียวกันเลยนะครับก็เป็นบูทที่ติดตัวมาแล้วก็ใส่เป็นบูทเดียวกันทับกันได้เลยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับค่าพลังด้านในก็มาดูนะครับโดยแนวทางการอัพ Zanetti ร่างนี้นะครับผมจะใช้แนวทางการอัพประมาณนี้นะครับ3 3 8 14 4 7นะครับคือ Zanetti เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายคนนะครับรู้สึกผิดหวังมากที่โคเอามาแบบนี้นะเพราะว่า เป็นหนึ่งแบ็คนะครับที่น่าสนใจนะครับแต่ดันนะครับมาในสไตล์ attacking fullback พร้อมกับสกิลพิเศษอย่าง Fortress เป็นแบ็คเกมรุกที่มากับสกิลพิเศษเกมรับคือกูจะรั่วเลยนะครับ <laughs> ถ้ามันมา Edge Crossing อ่ะแต่น่าสนใจนะครับหรือว่าถ้ามันมาในสไตล์แบ็คเกมรับอ่ะแล้วมาสกิล Fortress มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับโดยนะครับ Zanetti จะเป็น epic ตัวใหม่นะครับเป็นแบ็คที่มีส่วนสูงที่178นะครับอายุ37นะครับถนัดเท้าขวาเท้าซ้ายด้วยนะคือเท้าขวาเป็นหลักแล้วก็เท้าซ้ายเท้าขวาเล่นได้2ฝั่งเลยนะครับผม นะ เล่นสโมสรนะครับอินเตอร์นะครับเล่นในทีมชาติอาร์เจนตินานะครับผมมาในสไตล์ attacking fullback ตำแหน่งที่เล่นได้ถือว่าสารพัดประโยชน์มากๆนะสามารถไปเพิ่มตำแหน่งให้เล่นเซนเตอร์ได้ด้วยหรือว่าปีกต่ำด้านซ้ายได้ด้วยนะตำแหน่งที่ผมแนะนำคือปีกซ้ายปีกขวานะถ้าใครจะเล่นเป็นปีกตัวสูงอ่ะพอเล่นได้หรือ CM อย่างเงี้ยก็พอสู้ได้อยู่นะในการเอาไปเล่นนะครับแต่ถ้าเทียบกับพวกแบ็กตัวอื่นโดยตรงนะเป็นแบ็กเกมรุกกับตัวแกค่าพลังอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับโอเวอร์ก่อน boost 97 ครับ boost แล้ว103มีค่าพลังเกมรุก75นะครับ ball control 75 dribbling 80 กันไปกับบอล81 ส่งสั้น 83 ส่งยาว 80 เห็นปะค่าพลังส่งบอลยาวอาจจะไม่ได้เวอร์วังนะถ้านึกภาพไม่ออกก็จะเป็นพวกเตโอนะที่มันเป็นแบ็กedge crossing อ่ะที่แบบค่าพลังบอลยาวไม่ได้สูงมากนะ heading 71 ครับค่าพลังเกมรับจะเด่นไปทางด้านค่าพลังเกมรับค่าพลังเกมรับ 85 นะครับแย่งบอล 88 นะครับความดุดัน 90 การช่วยเกมรับ 89 นะถ้าเป็น boost เดี๋ยวค่าพลังสีฟ้าจะขึ้นสวยกว่านี้ นะครับ speed 8ไอ้98 นะครับ speed ต้น 92 kicking power 90 นะครับ jump 80 ความแข็งแกร่ง 78 balance 92 stamina 101 ใช้ 2 เท้า very high นะครับผม สกิลที่ได้มามี double touch กับสกิลวางบอลนะครับ pinpoint นะครับ แล้วก็ man mark สกิลเกมรับสกิล blocker สกิลสไลด์สกิล fortress สกิลกัปตันนะครับ แล้วก็ Fighting Spirit นะสกิลที่ควรใส่เพิ่มเติมสำหรับผมนะก็จะเป็นพวกสกิลแย่งโหม่งต่างๆนะ heading แย่งโหม่งแล้วก็เคลียร์ท่ายากนะสกิลถือว่าขาดเยอะอยู่นะเคลียร์ท่ายากแย่งโหม่งแล้วก็ heading นะเป็น3สกิลที่ควรใส่เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ถ้าเป็นผมก็อาจจะติดแบบพวกสกิลยิงไกลไว้ด้วยนะเพราะว่ามันมีบางช็อตที่พี่แกไปอยู่กลางสนามด้วยนะ <laughs> ก็แปลกๆเหมือนกันนะครับสำหรับ ซาเนติเนาะถ้าใครชอบแบ็คที่แบบเกมรุกที่เล่นเกมรับได้ผมว่าแนะนำว่ามาเปิดหรือว่าเอามาใช้งานได้เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มซาเนติกันเลยดีกว่าครับว่าซาเนติร่างเนี้ยจะโหดจะเฟี้ยวจะเหี่ยวขนาดไหนไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิวซาเนติครับช็อตแรกเติมเกมมาเปิดโค้งๆมานะครับโอ้โหเวลี่โขกแบบมันๆครับ จังหวะที่2ครับดักบอลสวยๆได้เป็นแบ็กเกมรุกที่เล่นเกมรับได้ครับแต่เรื่องการเปิดบอลอาจจะไม่ได้เป็นจุดเด่นมากนักนะแต่ก็ไม่ได้เปิดแย่ขนาดจะเปิดไม่ได้เลยนะครับผมจะเด่นไปทางด้านเรื่องเกมรับมากกว่าที่เข้าบอลได้หนักแน่นนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแบ็กเกมรุกที่เล่นเกมรับดีตัวหนึ่งเลยกันนะครับสำหรับผมประกบตัวอะไรอย่างเงี้ยได้โอเคนะครับแต่ก็ถามว่ามันมีหลุดตำแหน่งไหมมันก็มีหลุดอยู่แล้วแหละนะด้วยความที่มันมีแบ็กเกมรุกบางจังหวะมันเติมเกมขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะลงมาไม่ได้ทันมากนะครับแต่ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอ่ะสำหรับผมแบ็กเกมรุกที่เล่นเกมรับได้ขนาดนี้ถือว่าแจ่มครับแต่ก็ไม่ได้แบบว่าคือมันควรเด่นไปด้านใดด้านหนึ่งอ่ะถ้าพูดกันโดยตรงนะคือรุกมึงก็อาจจะรุกแบบดีๆไปเลยเหมือนคาร์ลอสจอร์ดี้อัลบาหรือไปเป็นฟีดิลามอะไรเงี้ย ถ้าให้เลือกระหว่างซาเนติกับฟิลิลามผมอาจจะชอบเป็นฟิลิลามมากกว่านะครับเนาะแต่ถ้าใครไม่มีจริงๆก็สามารถเปิดตามล่ามาได้ครับบอลก็เห็นปะมันไม่ได้เปิดบอลแม่นมากเว้ยเพราะว่าไม่ได้มีสกิลพิเศษอย่าง edge crossing แล้วก็ค่าพลังบอลยาวอ่ะไม่ได้ดีหรือเวอร์วังขนาดเป็นจุดหลักหรือจุดเด่นขนาดนั้นอาจจะขึ้นเกมมาเพื่อให้แบบมีความหลากหลายในเกมรุกมากกว่าอาจจะแบบถ้ามันตื้อๆตันๆในแดนกลางก็ฝากออกมาริมเส้นให้ซาเนติได้เพราะว่าก็มีค่าพลังบอลสั้นหรือว่าบอลยาวอยู่ในเกณฑ์โอเคนะแล้วก็มีจังหวะที่กูไปแปลกใจเหมือนกันมันไม่ได้ finisher แต่มันหุบเข้าในไปยิงไก่อะ บางช็อตนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่ามันอยู่ในค่อนข้างดีอยู่ในค่อนข้างที่จะมาเก่งนะแต่ก็คงจะไม่ได้ติด meta สำหรับผมขนาดนั้นนะถ้าเล่นจริงๆถ้าเล่นเล่นรุกไปเลยก็อาจจะไปคาร์ลอสนะครับสำหรับ นะแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดที่จะแบบเล่นไม่ได้ขนาดนั้นนะก็เป็นกึ่งรับกึ่งรุกถ้าจะได้รับจะจ่าก็แนะนำว่าตั้ง defense ให้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันดีกว่าว่าซาเนติร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับผมเพื่อนๆคิดไงคอมเมนต์มานะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างครับกับซาเนติร่างนี้ส่วนตัวผมว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับค่อนข้างที่จะมาดีนะแต่ถ้าจะเล่นเป็นแบ็กเกมรุกจริงๆอ่ะถ้ามีพวกฟิลิปลามหรือว่าคาร์ลอสก็เล่นเป็นพวกนั้นไปเลยดีกว่าผมว่าเรื่องเกมรุกกับตัวพวกนี้ไว้ใจได้มากกว่านะถ้าเทียบเนี่ยเห็นปะคาร์ลอสอย่างเงี้ยพวกบอลยาวอะไรเงี้ยมันดีดูดีกว่านะครับนะเนี่ยค่าพลังค่าพลุงเนี่ยเกมรับก็อาจจะไม่ได้สูสีกับทางด้านซาเนตินะแต่ซาเนติจะเล่นเกมรับดีแล้วก็เรื่องความเร็วอย่างเงี้ยผมว่าคาร์ลอสแม่งกินขาดมากนะครับสามารถเติมขึ้นไปเปิดบอลได้แม่นยำมากกว่านะถ้าจะเล่นแบ็กเกมรุกแต่ถ้าเน้นแบบ รุกด้วยรับด้วยก็ยืดหยุ่นยืดหยุ่นหน่อยก็จะเป็นทางด้านซาเนตินะครับทุกคนเนาะก็ถ้าตัดเกรดส่วนตัวผมอาจจะให้อยู่ที่ประมาณ 8 8.5 เต็ม 10 นะครับมันไม่ได้หวือหวาหรือมาตรงสไตล์ที่ผมชื่นชอบสักเท่าไหร่แต่ถ้าใครไม่มีแบ็คจริงๆใช้เป็นตัวพวก Player Week หรือว่าการ์ดไฮไลท์บางตัวผมว่าสามารถเปิดตามล่าซาเนติที่แถมมากับพวกแบบเบโกมี่หรือกับทางด้านวีเอลี่ได้นะครับเอามาใช้งานได้นะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมแนะนำแล้วกันสำหรับคนที่เพิ่งปั้น ID ไม่มีแบ็คใช้งานก็สามารถเอาพี่แกมาใช้งานได้ก่อนการเปิดบอลอาจจะไม่ได้แย่มากนักแต่ก็ไม่ได้เป็นจุดเด่นขนาดนั้นนะจะเด่นไปทางด้านรับได้รุกได้มากกว่านะครับสำหรับซาเนติใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์ครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวไหนคอมเมนต์มานะครับรู้สึกยังไงลองเล่นแล้วมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มาหน่อยครับส่วนตัวถ้าอยากได้รุกจ๋าๆไม่แนะนำให้เปิดอยากได้รับจ๋าๆไม่แนะนำให้เปิดอยากได้ความยืดหยุ่นแนะนำให้เปิดนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปการรีวิวซาเนติเพื่อนๆคิดยังไงลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันหน่อยนะครับอยากให้ดูตัวไหนคอมเมนต์กันมาสำหรับวันนี้ข้อมูลผิดพลาดการใดหรือคำพูดคำจาไหนไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับผม